มันจะได้เท่าไหร่
300พอ เราจะพอไหมใน300เรา เจอแล้ว ดาบพิฆาตอสูร เอาแค่3ตัวก่อนนะ โอเค เดี๋ยวกันนะ โอ้ยไม่เข้า ไม่เข้าอ่ะ ผิดด้าน 2 1ตัว
ไม่ต้องดูไปต่อ
1ตัว 1 2 2ตัว ตัวที่3 3ตัวครบ
แล้วเราไปดูกันที่บ้าน
เดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านว่าเราจะได้อะไร เรามาต่อกันนะคะ ไหนๆก็มี5ตัวแล้วก็5ลูก อ้าว ออก
นับอยู่ใจเย็น
ว่า นึกว่ามันโกงเรา ตู้อยู่ไหน โตโตโต โอเค ลองดู5ตัวเราจะได้ครบ5ไหมอันนี้ โอเคเรากลับไปดูกันที่บ้านต่อ ก็ถึงบ้านแล้วจ้ามาดูกันว่า อะไรนะแบงค์105ใบที่เรา ไปหมุนมาวันนี้ได้อะไรบ้าง เริ่มจากอันที่1เลยนะ ก่อนนะ เราจะหมุนยังไงล่ะเนี่ยคราวนี้ นั่นเอ้ยอ๋อ บีบออกมา ดาบพิฆาตอสูรของเราตัวที่หนึ่ง ได้แก่ จะแดมจะแดมจะแดมจะ เนซึโกะ ตัวที่หนึ่ง ต่อไป ตัวที่ สอง ไข่อันที่สอง ตัวนี้ชื่ออะไรจำไม่ได้ แต่เป็นตัวที่หลับและจะฟันดับเก่ง ถ้าจำไม่ผิด ตัวที่สาม นะจ๊ะ เอ๊ะสีคุ้นๆงั้นจะต้อง สีก็จะคุ้นหน่อยๆเนซึโกะอีกหนึ่ง เนซึโกะอีกหนึ่งตัว ตัวที่ สี่ และแล้วก็ ซ้ำจ้า เนซึโกะอีกหนึ่งตัว เนซึโกะหนึ่งตัวเนาะอ้าว แต่เนซึโกะตัวนี้หัวหลุด ด้วย แต่น่าจะประกอบได้อยู่ ได้อยู่จ้า เดี๋ยวกันนะ จ้ะ ประกอบได้อยู่ เอาด้านนี้ดีกว่าโอเคประกอบได้อยู่นะจ๊ะ โอเคอ่ะ3ตัว เนซึโกะซ้ำไป3ตัว อีกตัวหนึ่ง คือ ทันจิโร่ เราได้ทันจิโร่แล้ว1ตัว โอเค สุดท้ายได้มา5ตัวของเราซ้ำ ไป3ใครอยากได้เนซึโกะ ที่มันเป็นตัวซ้ำ เราจะจับแจก2ตัว ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาในคลิปนี้เยอะๆนะ แล้วก็บอกว่าทำไมถึงอยากจะได้นะ แล้วถ้ากดแชร์แล้ว ก็ส่งลิงก์ที่ตัวเองแชร์มาให้เราด้วยนะ เราจะขอเข้าไปเช็ค ถ้าคุณแชร์ไม่จริงเราขอ ถือว่าคุณสละสิทธิ์นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า